อ๋อน้องนอน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ parnco Channel นะคะ วันนี้นะคะป่านจะพาทุกคนมาที่ Catnip House Cafe ค่ะ ที่นี่ค่าเข้าผู้ใหญ่ สองร้อย บาท แต่ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราสามารถเลือกเครื่องดื่มหรือจะเป็นขนมแมวเลียก็ได้นะ บรรยากาศร้านนะคะ ดูอบอุ่นเป็นกันเองมากๆ ใครที่กำลังเครียดหรือจิตใจห่อเหี่ยวเนี่ย
มาก
มาดูน้องแมวกันได้นะคะ รับรองว่าฮิวใจได้มากๆ ที่นี่เขามีแมวหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนคูน สกอตติช แล้วก็แล็กดอลนะคะ ถ้าใครมาก็อย่าลืมทำตามกฎระเบียบของร้านด้วยนะคะ ทุกคนดูดีน้องน่ารักมาก แบบน้องไม่ถือตัวเลยนะคะ คือบางตัวให้อุ้มได้ด้วยนะ
เออพี่สาวเกาอีกเกาอีกฟินมากเลย
ถ่ายอะไรครับ อ่ะที่ไหนมีอาหารนะไหนอาหารอยู่ไหน
ว่าไงจ๊ะพี่สาวคนสวย ถึงจะขาสั้นแต่ก็ไม่มีผลในแนวราบนะคะ
บอกตามตรงว่าเล่นกับแมวแล้วรู้สึกดีขึ้นมาก ฮิวใจสุดๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าปาก คือจะยังไง เอ้า น้องอ้าปาก อ๋อน้องนอน น้องนอน เธอดูดีไหม เออนี่มันสุดหล่อ
บอกเลยว่ามาที่นี่นะคะไม่ผิดหวังแน่นอน เครื่องดื่มและอะไรต่างๆก็อร่อยดีค่ะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนดี อยากแนะนำว่ามาที่ Catnip House Cat Cafe ได้เลยนะคะ
เหงาจังเมื่อไหร่นุชจะมา
แมวตัวนี้นะคะ ชื่อน้องต้อยคืออ้อนมาก อยู่ดีๆก็มานั่งตักเพื่อนเบลของเรานะคะ คือน้องน่ารักมากๆ ขี้อ้อนสุดๆเลย
ปล่อยนะ
อี พี หน้าไปไหนกันอีกดีนะ ยังไงก็ตามปั่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ป่านในคลิปต่อๆไปด้วยนะ บ๊ายบาย